แบบนี้เป็นไง
ใช่เลย โดน แบบนี้โดน แล้วไงอ่ะ
อยากมีหุ่นดีหุ่นเพรียวนะคะ เลือกซิลวี่ค่ะ
ทำธุรกิจตรงนี้มีสื่อให้ท่านรองรับด้วย แล้วก็มีรายได้ทำให้มีรายได้ในครอบครัวท่านเป็นรายได้เสริม คนทำงานประจำไม่ต้องลาออกนะคะทำรายได้เสริมของงานเครือข่ายอยู่บ้านนอนอยู่บ้านก็มีรายได้
New KC Life ไม่ต้องเก่งไม่ต้องรวยก็ทำได้ครับ
New KC Life แผนการตลาดสั้นง่ายได้ไวสม่ำเสมอ New KC Life ใส่ใจในตัวคุณ
ซินวี่สิคะ แค่วันละ2แคปซูลก่อนนอน อาทิตย์แรกเนี่ยก็เริ่มรู้แล้ว สนใจโทร 0856668347 0849381183 0840999347
หนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์ฉบับใหม่ล่าสุด Joy and Coin Neo Life ไอยราระเบิดความแรงธุรกิจ จัดงานเกียรติยศเย้ยวิกฤตม็อบปลุกเครือข่าย ไทยรีมีเฮคปภ.ต่อเวลาอีก1ปี ผ่อนผันกองทุนประกันความเสี่ยงสคบไฟเขียว Top Up to Rich เข้าระบบ สั่งคุมเข้มหลังรับใบอนุญาต ปุ๋ยบัวทิพย์ผนึก INTV ทุ่มงบตลาด 50 ล้าน เปิดรายการรวยทั่วไทย พาแผนปั้นอิชิตันเข้าตลาดหุ้น หวังเซ็งลี้กิจการให้สิงห์รบแทน ศัลยกรรมหน้าอกตลาดใหญ่อันดับต้นๆของไทยเกาะกระแสฮิตธุรกิจความงาม ติดตามหนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์วันนี้ทุกแผงทั่วประเทศครับ
เธอผู้หญิงเราน่ะกลัวอะไรมากที่สุดเธอรู้ไหม
กลัวหน้าไม่สวยเป็นกระฝ้าสิวผิวไม่เนียนใสนะสิคะ
ถูกต้อง
กลัวหน้าอกไม่อึมช่องคลอดไม่กระชับมีกลิ่นเวลาร่วมเพศด้วยเธอ
ถูกต้อง
กลัวปวดท้องประจำเดือนคันในช่องคลอดฤดูขาวไม่กินเหม็นข้าว
ถูกต้อง
ส่วนฉันน่ะนะก็กลัวนอนไม่ฟิตกระชับแถมยังกลัวเจ็บเมื่อมีเพศสัมพันธ์และสิ่งนี้ที่ฉันกลัวที่สุดเลยนะเธอกลัวสามีไปมีเมียน้อย
ถูกต้องที่สุด
ผู้หญิงอย่าหยุดสวยนะคะ สวยเลือกได้ค่ะ เลือก B1
อยากสุขภาพดี สวยรวยเด้งเหมือนดิฉันต้อง B1 นะคะ
สินค้าดีมีรายได้มีซื้อช่วยต้องนิวเคซีไลค่ะ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์ตะอาลาบะเราะกาตุฮ์ B1 เป็นตัวสำคัญสำหรับผู้หญิงนะคะ เกี่ยวกับมดลูกค่ะ คนที่ว่ามีลูกแล้ว อาจจะหย่อนคล้อย ถ้าทาน B1 ที่จะดีขึ้นนะคะนิวเคซีไลท์มั่นคงและแน่นอนเยี่ยมค่ะทั้งสวยทั้งดีค่ะหุ่นดี firm ค่ะดูจุดนี้จ้านี่คะ
เจอสินค้าดีนะคะ แล้วก็เจอแผนการตลาดที่ดี แล้วก็เจอผู้คนที่เราทำงานร่วมกันเป็นทีมก็ดีทั้งหมดเลยค่ะ ที่สำคัญทานแล้วเรามีรายได้เพิ่มขึ้นค่ะ
เลือก B1 เพิ่มความมั่นใจทั้งภายนอกและภายในให้คุณสิคะ สนใจเป็นตัวแทนจำหน่าย โทร 0856668347 0840999347
กลับพบกับรายการแฟนคลับแฟนเพลงนะครับในเบรกที่ 3นะครับเบรกแรกรู้แล้วว่าที่มาที่ไปนะของพัทยา
สาม
Music Festival 2014 นะครั้งนี้เป็นครั้งที่
ครับ
13 มีที่มาที่ไปอย่างไรนะทุกถึงเบรกที่ 2 เมื่อกี้เป็นไงบ้างสัมภาษณ์จุใจมากเลยนะฮะ
โอ้ ไม่อยากจะบอกค่ะว่าศิลปินเนี่ยสัมภาษณ์เกือบทั้งหมดงานนี้เลยวันนี้
เรียกว่าสัมภาษณ์ประมาณ8ศิลปินนะฮะแต่ว่านี่เป็นแค่ส่วนเล็กๆยิบยิบย่อยๆเขาบอกว่าจริงๆแล้วจะมีกว่า 90 ศิลปิน
ใช่
เราสัมภาษณ์แค่8ศิลปินที่แบบว่าเล็กน้อยนะ
น้อยเบาๆชิวๆมากๆเลย
เบาๆแต่ว่าเบรกนี้ครับหลายๆคนรอคอยอยู่นะครับเป็นมินิคอนเสิร์ตนะเรียกน้ำจิ้มเรียกน้ำย่อยสำหรับพัทยา
ค่ะ อืม ค่ะ
Music Festival
อืม
2014 รอลุ้นแล้วกันว่าวันนี้จะมีวงไหนมาโชว์
อืม
เรียกน้ำจิ้มนะของพัทยา Music Festival บ้างนะครับ
กระซิบหน่อยละกันว่ามีถึง3ศิลปินเลย
และที่สำคัญแนวเพลงก็ไม่ได้เหมือนกันด้วยนะฮะมีทั้งแบบว่าเอาแนวลูกทุ่งลูกทุ่งหน่อย
ต้อง อืม
โจ๊ะโจ๊ะหน่อยเอาลึกไปถึงแบบว่าเศร้าๆป๊อปๆหน่อย
อืม ใช่
รอติดตามแล้วกันว่าจะเป็นใครนะครับแต่ว่าวันนี้หมดเวลาแล้วครับนะฮะกับรายการแฟนคลับแฟนเพลงก่อนจากกันไปครับฝากด้วยนะสำหรับพัทยา Music Festival 2014 21 22 23นะฮะ
ค่ะ มีนาคมนี้นะจ๊ะไปเจอกันได้ค่ะตั้งแต่เขาบอกว่าจัดตั้งแต่ริมถนนพัทยาตั้งแต่พัทยาเหนือจนถึงพัทยาใต้เลยเจย
ถูกต้อง ครับกว่า6เวทีนะฮะรับรองว่าฟรีทุกอย่างนะฮะแต่ว่าสาวๆไม่ฟรีนะครับสาวๆต้องหากันเอาเองนะฮะ
ใช่ ออกไปหาแถวนั้นเหรอ
ไปหากันเอาเองสาวๆไม่ฟรีนะฮะ
เออ
คอนเสิร์ตฟรีเท่านั้นนะครับเดี๋ยววันนี้หมดเวลาแล้วครับนะฮะก่อนจากกันไปครับฝากติดชมรายการแฟนคลับแฟนเพลงกันด้วย
ครับ ค่ะ อืม
นะฮะก็เป็นที่อยู่ด้านล่างครับเป็นไปรษณียบัตรกับจดหมายนะครับ
ใช่ค่ะสำหรับอีกหนึ่งช่องทางค่ะเว็บไซต์ของเราค่ะ www.intv.co.th ค่ะ
ถูกต้องครับเราลาไปด้วยภาพบรรยากาศนะฮะมินิคอนเสิร์ตนะครับงานแถลงข่าวนะครับพัทยา Music Festival
ค่ะ
2014 วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมพวกเรา 69 จาก BC Tero Music ครับ โอเคทุกคนครับส่งเสียงดังๆให้พัทยา Music Fest หน่อยได้ไหมครับ โอเคครับเวทมนต์จากซิกไมครับผม
อะไรที่ยังไม่ได้ทำหรือว่ายังไม่ได้บอกครับผมให้รีบทำก่อนที่จะไม่มีโอกาสครับหากฉันตายจากซิกซี่ไมครับผม ฉันโชคดีเหลือเกินที่ได้ตื่นมาพบเธอ อีกครั้ง คิดไม่ออกเหมือนกันว่าจะมีโอกาสถึง วันไหน หากวันหนึ่งฉัน หลับไหล หากวันหนึ่งฉันต้องจากไปแสนไกล หากวันหนึ่งฉันไม่อาจจะคืนย้อนมาได้ หากฉันได้ อยากจะบอกว่ารัก อยากจะบอกให้รู้ เพื่อฉันไม่มีโอกาสบอกเธออีกต่อ ไป ให้เธอจำคำคำนี้เอาไว้ ที่ฟังร็อกอยู่เลิกกันเรื่องนั้นอยู่คาราโอเกะจะหย่อนเพลงกันใจในยุคพันที่เสือชรักเสือถึงแทบตายเขายังแบ่งเงินเอาไว้ซื้อที่อยู่ต้นไม้ความใจของเรา ความชั่วที่ไร ทันใจทางบ้านนี่คือลูกอีสานต้องเป็นชาวร็อกเกอร์ เด็กทุ่งเด็กเธอหัวใจก่อร่างกายต้องคนนี้มาปั่นเรื่องกันพิซซ่า มาลงมาโหลดมาโดนทันทีนี้ทันทีขาไอ้ยิ่งเพลงร็อกสตาร์เขาวันลืมไป เด็กทุ่งเด็กเธอหัวใจก่อร่างกาย ต้องคนนี้มาปั่นเรื่องกันพิซซ่า มาลงมาโหลดมาโดนทันทีนี้ทันทีขาไอ้ยิ่งเพลงร็อกสตาร์เขาวันลืมไป มา เอา
ใจพี่ฉันอ่อนใจพี่ก่อนอาจสงจะใส ว่ารักที่นั้นมีให้ส่งออกดวงใจส่งไปให้เธอ จองหัวใจเธอก่อนที่มีเงินผ่อนเธอนาเธอนา หากรักวัดที่เงินตราเท่าไรว่ามาพี่จะหามาก่อน ใจที่ให้ไปก่อนที่ไม่รับถอนเธอนาเธอนา หากเธอจะพี่ จะมารับตัวการด่าทองสัญญาดวงใจ ในครอบครัว เก็บเงินทั้งเดือนมาผ่อนคอนโด ดูหนังที่เซ็นทรัลเวิลด์ จากดวงใจไม่เคยสนใจลำบากยังไง ไม่ว่าจะเป็นเงิน เท่าไหร่ ความรักยิ่งใหญ่กว่าเงินในกระเป๋าไม่เคยคิดเลยว่าดอกเบี้ยบานในธนาคารเท่าไหร่